หาดใหญ่จะกลับมาเหมือนเดิมได้หรือไม่ บ้านเมืองพังเสียหาย ธุรกิจหยุดชะงัก แล้วรัฐมีแผนฟื้นฟูกับหาดใหญ่ยังไงบ้าง มาตรการฟื้นฟูเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มใหญ่นะคะ กลุ่มแรกคือมาตรการลดภาระหนี้ รัฐเนี่ยก็จะให้ผู้ประสบภัยค่ะ พักชำระเงินต้นแล้วก็ยกเว้นดอกเบี้ย ไม่เกิน 1 ล้านบาทต่อราย นาน 12 เดือน ดอกเบี้ย 0% แล้วก็มีสินเชื่อเยียวยานะคะ ให้ลูกหนี้เดิมเนี่ยสามารถที่จะกู้เพิ่มได้อีก 100,000 บาท ดอกเบี้ย 0% นาน 1 ปี แล้วก็มีสินเชื่อฟื้นฟูอาชีพ สูงสุด 1 ล้านบาท ดอกเบี้ย 0% สำหรับใครนะคะที่ต้องการจะเริ่มต้นงานหรือว่าธุรกิจใหม่ กลุ่มที่2เนี่ยก็คือการเพิ่มเงินในกระเป๋าให้กับผู้ประสบภัยค่ะ อย่างที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือให้เงินเยียวยาครัวเรือนละ 9,000 บาท แต่หน้างานเนี่ยก็ยังคงมีความสับสนในเรื่องของการยื่นรับสิทธิ์กันอยู่นะคะ ส่วนเรื่องบ้านเรื่องรถค่ะ รัฐเนี่ยก็มีสินไหมประกันภัย บ้านเคลมได้สูงสุด 20,000 บาท ร้านค้า 30,000 บาท ส่วนรถยนต์เนี่ยก็สามารถเคลมได้เลยนะคะ ใช้แค่รูปทะเบียนแล้วก็ระดับน้ำ ฝั่งของผู้ประกอบการค่ะ รัฐเนี่ยก็ขยายเวลาในการส่งเงินสมทบของนายจ้าง แล้วก็ผู้ประกันตนในพื้นที่ประสบภัย ส่วนลูกจ้างที่ไม่สามารถทำงานได้นะคะ ก็จะได้รับเงินทดแทน 50% ของค่าจ้าง สูงสุด 180 วัน และสำหรับ SME ค่ะ ก็สามารถที่จะกู้ได้สูงสุด 15 ล้านบาท เพื่อช่วยให้ยังคงมีการจ้างงานต่อไป กลุ่มที่3เนี่ยคือมาตรการในการลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ค่าครองชีพค่ะ โดยมีมาตรการลดหย่อนภาษีนะคะ ถ้าหากว่านำไปซ่อมทรัพย์สินก็จะหักลดหย่อนได้สูงสุด 100,000 บาท ซ่อมรถลดหย่อนได้ 30,000 บาท ส่วนผู้ประกอบการค่ะ หักค่าใช้จ่ายซ่อมทรัพย์สินได้ 2 เท่า รวมถึงยังมีโครงการธงฟ้านะคะ ที่ช่วยลดราคาสินค้าจำเป็น อุปกรณ์ซ่อมบ้านหรือว่ารถ เพื่อบรรเทาพวกรายจ่ายเร่งด่วน และสุดท้ายคือการถอดบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำค่ะ กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้ไปขอความช่วยเหลือจากประเทศที่มีระบบการจัดการน้ำที่ดีอย่างประเทศญี่ปุ่น เพื่อวางแนวทางระยะยาว ส่วนกระทรวงการท่องเที่ยวนะคะ ก็เตรียมแคมเปญฟื้นเศรษฐกิจ กระตุ้นการประชุมและการท่องเที่ยวในพื้นที่ที่เริ่มมีการฟื้นตัว พร้อมช่วยสร้างอาชีพใหม่ ผ่านการสนับสนุนค่าแฟรนไชส์และการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการรายย่อย ในการจดทะเบียนและขอใบอนุญาต เพื่อให้กลับมาเปิดกิจการได้เร็วที่สุดค่ะ หาดใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจของภาคใต้นะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ยคือแผนในการฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่ที่ไม่ได้ตั้งเป้าเพียงแค่ฟื้นเมืองให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอยากให้หาดใหญ่กลับมาแข็งแรงได้มากกว่าเดิม แต่จะสำเร็จหรือไม่นี่คือโจทย์ของรัฐบาลที่เราต้องมาติดตามกันต่อไปค่ะ